Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่ายี่สิบห้าปีนะผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับผมมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับผมพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E นะผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้ตกผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นแน่นอนครับผมเรามาเริ่มกันจากไฟด้านหน้าก่อนนะผมจะได้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผมโคมไฟนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผม รถคันนี้นะครับได้กระจังหน้ามาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะผมมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับพี่ๆกระทะเบียนห้าหกหนึ่งหนึ่งนะผมสนใจคันนี้นะครับแคปรูปแล้วทักมาหาน้องได้เลยนะครับผมตกผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ โคมไฟนะครับผมทั้งสองข้างนะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมได้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับติดตั้งมาพร้อมกับไฟ ตัดหมอกนะครับผม กระจังหน้าเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวเส้นคมๆเลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยรังยิ้มแน่นอนครับ ฝากระโปรงนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมได้เป็นดิสหน้าคู่นะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ ติดตั้งมาเป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ตัวเส้นคมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มแน่นอนครับตัวเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านในจะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นลายกราฟิกสีแดงอย่างนี้นะครับผม เป็นลายอ่าคล้ายรังผึ้งนะครับพี่ๆคอนโซลหน้านะครับผมเป็นพลาสติกขึ้นรูป เอ บี เอส นะครับผมเลียนแบบหนังได้เหมือนมากครับพี่ๆมีช่องเก็บเอกสารมาให้หนึ่งช่องนะครับผม เรามาดูกันที่โครงสร้างนะหัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับอันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมอาจจะมีเลอะเทอะกันบ้างนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะผมคันนี้เปิดอยู่ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บาทนะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับพี่ๆมีรับประกันนะครับผมเข้าศูนย์ตรงตลอดนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผงประตูนะครับผมเป็นเหมือนกันนะครับผมเป็น เอ บี เอส ขึ้นรูปนะครับ คล้ายๆแบบหนังนะครับผมตัดมาด้วยสีรถโกแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับพี่ๆมีที่ใส่ของมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวรถจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับผม เรามาดูกันด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อ่าขวดน้ำมาให้หนึ่งจุดนะครับ จะได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันครับผมเป็นลายกราฟิก เหมือนด้านหน้าเลยนะครับผมเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าให้มาใหญ่มากครับพี่ๆนั่งได้สบายแน่นอนครับผมเบาะตึงๆนิ่มๆเลยนะครับ แผงประตูเหมือนกันนะผมเป็น เอ บี เอส พลาสติกขึ้นรูปนะครับผม อ่ากระจกแท้จากโตโยต้านะครับผมแบรนด์โตโยต้าติดแบบนี้ทุกแบรนด์นะครับ ตัวเปิดจะเป็นพลาสติกนะครับผมอ่าสีดำนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับผมไม่มีรอยปีนฟุตบอลฟุตบาทนะครับผมผู้ใช้เดิมขับมาดีมากครับพี่ๆ ด้านหลังนะผม มีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดสองจุดนะครับ ทะเบียนห้าหกหนึ่งหนึ่งนะครับผม สนใจคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อหาน้องได้นะครับผมโลโก้นะครับผม อ่าเป็นตัว E นะครับ โคมไฟนะครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับผมตัดมาด้วยกับโครเมียมตรงกลางนะครับ ออกแบบดีไซน์มาด้วยสวยมากครับพี่ๆ ตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มแน่นอนครับมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดสองจุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างมากครับพี่ๆ อ่าน้องถ่ายดูโครงสร้างด้านในก่อนนะผมถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับเห็นกันแบบใกล้ๆเลยนะผม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมคัดแต่รถเกรด เอ เข้ามาขายนะครับ ไว้วางใจได้ครับผมซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับผม ไม่มีเกิดอุบัติเหตุหนักนงหนักแน่นอนอ่าเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ
ไม่มี
ส่วนอะไหล่นะครับผมจะได้เป็นล้อกระทะนะครับ ประจงบัญแจอยู่ครบนะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะครับพี่ๆโครงสร้างเดิมๆนะครับผม ถ่ายให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ โคมไฟจะได้เป็น แอล อี ดี นะครับผม สีแดงสวยๆแบบนี้เลยครับ ตัวเส้นนะครับผมคมๆนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มแน่นอนครับ ตัวเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ด้านหลังกว้างขวางมากครับพี่ๆจะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม ตัดมาเป็นลายกราฟิกแบบนี้นะครับผม หัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนทุกจุดนะครับผมรับประกันครับพี่ๆแผงประตูนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ กระจกจะแท้จากโรงงานนะผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้ทุกบานนะครับ หลังคาด้านบนนะผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม แผงประตูฝั่งคนขับนะผมตัดมาด้วยกับสีรถโกแบบนี้เลยนะครับ ตัวเปิดเหมือนเดิมครับผมเป็นพลาสติกสีดำนะครับเป็น เอ บี เอส นะครับผม มีที่ใส่แก้วนมแก้วน้ำมาให้นะครับผม หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนครับ ด้านในนะครับผม จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมเดี๋ยวน้องสตาร์ทได้ฟังนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับผมจะได้เป็นพวงมาลัยปกตินะผมหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับจับกระชับมือมากครับพี่ๆส่วนอ่าเป็นวิทยุนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมเล่นพงเล่นเพลงได้ปกตินะครับ มีช่องแอร์มาทั้งหมดสองจุดนะครับผมพร้อมไฟผ่าหมากนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับผมเย็นมากครับพี่ๆ สามารถอ่า บนล่างได้เลยนะครับผม จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแบบขั้นบันไดนะครับ เป็นเบรกมือแบบปกตินะครับผม มีที่ใส่ของมาให้หนึ่งจุดนะครับผม จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นลายกราฟิกสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม คอนโซลหน้านะครับจะเป็นอ่าพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นรูปนะครับผมเลียนแบบหนังนะครับ เหมือนจริงมากครับพี่ๆเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ มีกระจกอ่ามองหลังมาให้หนึ่งอันนะครับผม ม่านบังแดดมีมาเรียบร้อยนะครับ ไฟส่องแผนที่ซ้ายขวาแยกมาเลยครับผมฝั่งคนขับจะมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานกันได้แบบเหลือแน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ เรามาดูต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะผมติดตั้งเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับพี่ๆเป็นนิดหน้าคู่นะครับผม ส่วนไฟนะผมจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับโคมไฟนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมติดตั้งมาเป็นไฟตัดหมอกให้ทั้งหมดสองจุดนะครับ ตัวเครื่องนะผมมีรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมตัวเครื่องเดิมๆนะครับ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะพี่รถเพิ่งเข้ามานะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่สองแสน เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับตกอยู่ประมาณ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับผมหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมรับประกันได้ครับผม ถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผม ร้อยเหรียญบาทเห็นกันแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับผมคำตรงคำเตือนอยู่ครบนะครับผม เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนนะผมมีมาให้เรียบร้อยนะครับ หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับพี่ๆรับประกันครับผม หัวน็อตตรงแก้มซ้ายแก้มขวานะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีการถอดแงะแกะเอาแน่นอนครับผม โครงสร้างด้านหน้านะผม เดิมๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะผมรีบมาถ่ายให้ดูกันก่อนเลยนะครับ แบตเตอรี่เรามีเช็คให้นะผมก่อนส่งมอบรถนะครับผม ของลงของเหลวเรามีการเปลี่ยนให้นะครับผม พี่ๆไม่ต้องกลัวนะผมซื้อไปใช้กันได้แบบอีกยาวๆเลยนะผมพี่ขับไปเลยนะครับหนึ่งอ่าหนึ่งปีครับพี่ๆเบ้าโชคนะผมเม็ดอาร์คมีตัวกันแบบนี้เลยนะผมเดิมๆนะครับ เห็นเม็ดอาร์คกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม หากพี่ๆท่านใดกำลังตามหา Vios ใช้สักคันนะผมเราแนะนำเป็นคันนี้เลยครับเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตกผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับผมเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมหรือถ้าพี่ๆมาไม่ถูกนะผมสามารถแอดไลน์หาน้องได้เบอร์ข้างล่างเลยนะผมวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ